ทั้งบนทั้งล่าง
เอาพี่น้องเนาะมาตาม
บอกก็บ่ได้จักบาทดอก
แนวทางแม่น้อย
ตรงฮอตก็ปุติ
เนาะ
นั่นแหละมันเมื่อฮอดเมื่อไม่เชื่อ
แนวทางแม่น้อย
ไม่สิ
เนาะ
เออ
บอกลูกชายไปแล้วกัน
678เนี่ย
ฮะ
ของเริ่มจ่อยบ่ได้จักบาท
อ้าว
โทรมาว่าให้ยกมาว่านี่
อ่ะ
เอา รถก่อนสิไปเพิ่นสั่งไว้ยังดี
ไม่ยังบอกผมเยอะนั่น
เออ
บอกไปยังแม่บอกคือพ่อแม่ลืม
เอ๊ะ เอาไปยังเนาะบัตรแม่เอ้ย
เออ เออ
ไปฟังเบิ่งครับพี่
เป็นไรกันแม่
ว่าคือพ่อยังเนาะบัตรเนาะ
ฮะ
เอ้ยบอกหันบอกคือพ่อบอกลูกไปแล้วก็แล้วเลยเนาะ
เพิ่นสิให้คักแท้
ว่าจักบาทซ้ำ
เป็นจังได๋แม่
อ้า ว เนาะ
เออก็ยังว่า
เป็นจังไดเนาะที่ว่าได้ทั้งเด็กน้อยได้ทั้งกบ
เออ
อ่า
เขามาให้ทั้งกบทั้งเด็กน้อยวะดิ
อ่า
ลืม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 ไปเลย
โอ้ลืมเลยติแม่
ลืมเลย เขาโทรมาเมื่อวานนี่เขาว่าให้โอ้ยแม่บ่คือพ่อเลยว่าซั่นดอก
อ่า อ่า
เว้าแล้วก็บ่คือพ่อว่าซั่นดอก
อืม
สดได้แม่
เออ
อืมบ่คิดพ้อเลยว่าติแม่
อืม
แท้ตัวสร้างว่า
โอ้ยแม่สามตัวเต็มเต็มแล้วสั่นเพิ่นว่า
เออ
โธ่
สามตัวเต็มเต็มเลยว่าสั่นว่า
โอ้
โอ้ยคือหมานแท้เนาะว่าซั่นดอก
เออ
อ่า
หมานอยู่ตอนนี้ขอข้าประทูแน่เด้อซั่น
เออ
เขา
โอ้ยนี่เราบ่อยากโทรมา
<laughs>
ใครไหนดอกว่าซั่นดอก
อื
เขาเอาปลาทูมาให้เขาบอกว่าเก็บตังค์แม่เลยขอค่าปลาทูให้เขานำแต่ว่าเดียว
ม <laughs>
พอแล้วก็หัวขวัญกันว่านี่
อ่า
เออ
โอ้แม่โทรไปบอกลูกชายอยู่ข้างพุ่น
เออโทรไปบอกลูกชายโทรมายามคืนมาเรียนน้ำแม่น่ะ
อืม
ก็เลยบอกมาซื้อแน่เด้อล่ะ
อืม
ช่าง มันมาให้ซื้อเอามีเท่านี้ล่ะตามตัวเท่านี้ล่ะครับครับ
เออ
อื
เอาครับ
ม
แม่นี่บ่รู้สึกเลยบาด
เออ
โอ้บอกลูกแล้ว
บอกลูกแล้วบ่รู้บ่คิดพ่อเลย
โอ
มัน้เขาโทรมาทวง
อ่ะ
โอ้ยกูก็คือซัวคือหมาแท้ซั่นดอกว่า
<laughs> เออ
คือซ้ำหมาตัวกูเนี่ยเนาะว่าซั่นดอก
ว้าสามตัวด้วยเนาะแม่เนาะ
เออ อืม
สามตัวเต็มๆเลยนะแม่เด้อซั่นว่า
เออ
โอ้
อ่า
เออได้หลายปานใดล่ะให้อยู่ว่าซั่น
เออ
วันแหะหลานบ่แม่
อ่า
มันก็บ่รู้แล้วเราดอกเน้นถึงหน่อยถึงหลายกันนิดน้อยนิดน้อ
เอ
เออ นิดหน่อยนิดหน่อยฮะเจ้
นี่น้อย
อืม
เอ้ยได้กันดีคือกันละบักละเอ้ยเอาโลดว่าซั่น
อ่า
ที่แม่บ่มีดอกว่าซั่น
อ่า
คนบ่ได้ยินหลายได้ได้ยินเท่าเดียวตัวเดียวได้ก็เลยโยนแทนตัว
อืมโอ้เพิ่นก็บอกไว้คักนะแม่เนาะอาจารย์เพิ่นนะ
เพิ่นก็สิบ่เสียปานใดดอก
ฮะ
เพิ่นสิบ่เสียปานใดทำไมเพิ่นเสียนั่นล้น
โอ้คนนี้จะได้หลาย
ล้น
เพิ่นนี่
อืม
โอ้เพิ่นก็คักคือกันแม่นบ่โอ้
ว่าเพิ่นก็ฟังอยู่
เน้นคักเด้อ
อื
เอออ่าโอ้
ม บอกคักอยู่เห็นบ่บอกผู้ใด
อ่า
บอกแต่พ่อกับแม่
อ่า
ผู้อื่นบ่บอก
อ่า
จังได๋ก็แม่
บอกตั้งห้องพอละกันนี้
เออ
บอกแล้วกันนี้อืม
จำได้บ่จำได้ก็บ่สน
บ่สนถ้าจะไปจังนั้นเด้อเจ้าจังสิได้
เออ
เออ
เจ้าไปเจ้าก็ได้ดิ
อืมบ่มันสิย่างเขาบอกกับพี่ได้ว่าติ
โอ้ยบ่แล้ว
อืม
ยังว่าบ่คือหมูยังว่า
เออ
อ่าบอกแล้วไปเลยเป็นบ่แม่
บอกแล้วก็ไปเลย
อืม
บอกมันยามมื้อเช้ามันก็ไปยามมื้อเช้าเลย
โอ้
แตกคักแตกคักว่าติแม่
อืม
โอ้ยตัวนี้ว่าติเออ
อ่า
ตายแน่แล้วเจ้ามือมึงโสดเลย
เออ
เอา
เออฝากไว้ว่า
สามตัว
ตายแก็บแท้มันบ่
เออ
เออ
โอ้เจ้ามือตายแก่แท้ว่าติ
บ่นั่นตัวผู้น้องก็บ่เอาตัวบัดนี้
เออ
ไปเลยตัวเลี้ยวกันตัว
เออ
ครับพี่ครับผม678นะครับเนาะแขนพอแขนเราแต่ไป
ได้
หาใส่อี
เจ้าผู้อยู่ไกลพุ่นแล้ว
ก
เออ
ผู้อยู่ไกลคันบอกเขาแล้วเขาก็นั่นเลยเด้
เออ
เออ
เอาว่าคือเฮาเด้
ครับ
อืม
เฮาก็อีเทียกอีทอนอีที่เทือนออกไปเอามาขนมมันตัว
เออ
อ่า
เอามันได้ยินหลายหม่อง
นี่ล่ะเรียกอันห้ามันนี่ล่ะมาพา
ครับ
เออ
บัดที่ได้บัดที่แม่
เออ
บัดที่มามันพอยากแต่สิมีคนเสือบ่หั่นล่ะ
เพิ่นก็แม่นคักนี่เนาะแม่เนาะ
ตายหมดบ้านหมดที่หมดนั่นเลย9229
อ่า
โอ้ยบ่มีขาย
เออ
โอ้
พันละ20 30ก็ซื้อ
เออ
ไปเอาเลขดังไร
อ้า
เออลืม
เอาแน่อีหลีเลย
เออเรียนนำแต่เด็กดังเพิ่น
เออ
ผมฝันก็มาได้คือกันอีกดีแม่
เพิ่นก็ยังว่าอยู่เนาะตายแท้เด้อมึง
เออ
เอาเป็นจังไดแม่งวดนี้ฝันบ่
บ่บ่บ่
บ่ทันได้ฝันติ
บ่
ฝนบ่กัดบ่กระซิบบอกบ่
ยัง
อืม
แต่ว่าเพิ่นโทรมาอยู่มื้อเช้านี่
กันตก
เฮ้ยเพิ่นว่าไหนแม่
แต่ว่าเพิ่นบ่ ได้ว่าบ่ได้ว่าหยัง
อืม
บ่ทันได้ว่าหยัง
เอาโทรมาเฮ็ดหยัง
เออมีแต่ว่าตายแท้ละมึงบาดนี่เจ้ามือ
เออ
มีแต่ว่ากันนี่ล่ะว่ากันน้องชายเพิ่น
เออ
โอ้
ทำบ่ทันได้บอกอิหยัง
โอ้ แต่ว่าเพิ่นเตือนไว้แล้วว่าตายแท้เจ้ามืองวดนี้
อ่า
เออ
โอ้
โอ้ เพิ่นฮอดลาวไปแม่เพิ่นข้ามโขงไปเพิ่นเดินธุดงค์ไป
โอ้ ยังบ่ทอดท่านหอดง่ายเด้อ
โอ
อืม้ เอา
บ่หอดง่ายเด้อไปนำวัดห่างห่างไปนำมัน
เออ โอ้
โอ้ผิดปลาหลอกปลาหยังไปทั่วเทศ
เออ
อ่า
ทั่วแดนไปน้ำเหนียวน้ำนิ่มน้ำหยังไปทั่วที่ทั่วแดน
ครับ
อ่า
เอา FC
ปลาปลาน้ำหยังไป
กดล่อไว้เด้อครับเด้อได้ยินคักป่านนี้แล้วว่า
พุ่นละ
งวดนี้ตายคักๆเจ้ามือว่าซั่นว่า
ให้มันใกล้ๆ
อ่า
ใกล้ๆเด้อเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะ
อืม
มันใกล้ๆพี่แม่
ใกล้ๆ
อืมแต่ว่าเพิ่นได้แล้วล่ะเพิ่นบ่บอก
เพิ่นบ่บอกบ่ท่านบอกให้
อืม
บ่คักก็บ่บอก
เอออืม
ไว้หาก่อนเนี่ยเพิ่น
อ๋อ
เขาผู้เดียวเพิ่น เขาเซ็นเลย
โอ้
คนเดียว
ตัวเดียวของเพิ่นงวดก้อนนี่ก็ได้
เออสามเพิ่นเอาใส่สามตัวเลย
อืม
เพิ่นห่มถามเพิ่นเพิ่นก็บ่บอกเพิ่นว่าเพิ่นบ่รู้
อ่าบ่รู้ครับเพิ่นก็ว่าจังซั่นล่ะ
อืม แม่นแม่น
เพิ่นบ่รู้
อืม
อ่า
อาจารย์นะมาบ่ได้อันเล่นเลขเล่นเบอร์ดอกไม่ออก
อ่า
<laughs>
อ
เออื
ม
เพิ่นได้มาแล้วเรียบร้อยแล้วเพิ่นยังบ่ทันได้เอ่ยปาก
โอ้ แต่ว่า 16เมษายนนี่คือเจ้ามือตายแกบเลย
เออ
ยินแต่เพิ่นว่าหยอกน้องเพิ่นจังซั่นล่ะ
อ่า
เราหยอกน้องเพิ่น
อ่าอ่า โอ้
มึงบัดนี้ล่ะเจ้ามือเพิ่นสิตายแท้ว่ะ
<laughs>
เพราะว่าจะเว้ากัน
เออ
เออ
ว่าควรกันเนี่ยนี่ล่ะ
เออครับผม
เออ
โอ้ก็สิคักแท้เนาะนายเอ้ยซั่นดอก
เออ
เออ
เพราะว่าแม่ว่า
เอา ฟังเอาครับเด้อ FC ครับผมงวดนี้
นั่นก็เอาคักๆเด้อซั่นดอก
อ่า
ให้มันได้สร้างต่อไปเด้อว่าซั่นดอก
เออ
เอาคักๆเนาะ
ว่ากันเพิ่น
เอองวดนี้แหละเจ้ามือสิตายแก็บว่าซั่นครับ FC ครับผม
ได้ก็โทรมาบอกโยมแม่
อืม
เนาะเพื่อให้ FC แบ่งปันกันเนาะแม่เนาะ
มา อะไรโทรมาแล้วดอก
อืม
ครับผม
มีฉะนั้นพี่น้อง FC ก็กดรอกดติดตามไว้
ครับผม
เนาะจะมานำให้แม่น้อย
ทาง ทีมงานที่มาติดตามให้นะครับเนาะที่บ่ได้ขาดครับ
อ่า
FC ครับผม
อย่าลืมข้าวคือจังหวัดที่ผ่านมา
เออ
เนาะ
โอ้ยจะมันเสียเส้นยังวะ
โอ้ให้คักให้แน่ไว้เนาะ
อืม
นี่ละบุญกูก็บ่มีคือกันนั่นละ
อ่า
มีแต่บุญลูกกันลูกเอาไป
เออ
อ่าอ่าเอาลูกหลานก็ยังได้อยู่เนาะแม่ยังมีคนได้อยู่ก็ดีอยู่ละ อ่า
ลูกบ่ใกล้นี่ก็บ่ฮู้จักได้
เออ
อื
บ่ฮู้จักคือกันพากันเออแต่92
ม เออ
เออ
เออโอ
ตัวละ 20 บาท
้
30 บาทแต่ว่ากันห่อกัน
เออ
เออ
ซื้อ เอาซื้อลงไปสู่
เอา
อ่า
เออ
เพิ่นก็ว่าอยู่ได้ล่ะ
ว่า
ตัวนั่นน่ะจะไปโหแต่ตัวเดียวหลาย
อืม
เออ
มันสิดับบาดนี่ละเออว่า
โอ
โอ้้เป็นจังไดบัดนี้เตี้ย
เออ เสือบ่บัดนี้ว่าไหมอืม
ตายแก็บอีหลี
เออ
ไม่ใช่เพิ่นว่าสิดับบาดนี่ละ
โอ
เออ้
มันเอาคักๆโลด 92
เออ เออ
เออ
อืม
ไปเอามาแม่นอีหลีบ่มีจักตก
บ่มีจักโตเลยเนาะแม่เนาะ
บ่มีจัก
เออ
มาสามตัวแตกอยู่นี่ซ้ำ อ่า
แต่ก็เนี่ยตัว
อืมแต่กัดมาแม่เนาะ
เออ
นี่หาใส่พ่ออีกเลยแม่บัดนี่
จังหวะ
มันสิพ่อง่ายบ่ล่ะเฮา
เออ
โอ้หลายงวดผ่านหลายงวดมาเด้จังว่าจังพอสิ
อืม
อ่า
อืม
นะอย่าที่เสียที่บอกคนว่านั่นเนาะ
อืมแต่ว่าก็ได้ยินคักผู้ใดแล้วบ้านงวดนี้จะมือสิตายแก่ปะ
เออเออเออ
ไม่
เออ
ว่านี่ละเจ้ามือมันสิตายบัด ตายแก่บัดนี่ละเจ้ามือ
เออ
เออ
บัดนี้ละเอ้ยเอาคักๆเด้อคุณเอาได้เพิ่นว่า
เออ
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 เอามาให้นั่นต้องคักๆเลยนะ
เออ
กินแกงขี้เหล็กนั่นล่ะสู้
เออ
เออ
เอาก็ว่าเออแกงขี้เหล็กก็กินแล้วก็ฉันดอก
เออ
เออ
ฟังว่าจะเล็กเล็กแน่ฉันดอก
เออ
เออ
ว่าก็เป็นว่าอะไร
อืม สำหรับคุณแม่ก็ยังบ่ทันได้ฝันเนาะแม่เนาะ
บ่
เดี๋ยวจะมาตามให้
บ่ยัง
ครับผมเพิ่งต้องงวดเนาะ
อ่า
อืม
จะมาตามให้
บ่ตัวบ่ตัวเดี๋ยว
เออ เออ
บ่ทันต่อดอก
โอ้บ่เลขเพิ่งออกกันนะแม่
มันมาฟัง
อ่า
แต่คือสิบ่ทันได้ฝันน่ะเพิ่งเลขออกเมื่อวานนี่เนาะ
อ่า
เออ
อืมเฮ็ดจังได๋แต่สิมันก็ฟ้าวมาเลยดีตัวบ่มาตั้งวันยังบ่แลง
อืมอืม อืม เอา
ว่าทันได้ฝันว่า
สำหรับ
ครับ
อาจารย์พระธุดงค์เพิ่นก็ติดต่อมาดอกพี่น้องเนาะกดติดตามกดรอไว้
เออ ครับ
ลูกชายเพิ่นโทรมาเจ้า
อ่า
อืม
โทรมาเพิ่นก็มาเว้าเนี่ย เพราะนั่นล่ะเออคนนี้ถือมีชายเพิ่นนั่นล่ะถือผู้เก็บน่ะ
อ่า ครับ
อ๋อ
อืม
เออเขาให้ค่าประตูบ่ล่ะ
เออ
ขอเขาโยเขาว่าเขาคันขอค่าประตูเขาก็อยากโทรมาเนี่ยเออ
เออ เออ
ขอโทษขอโทษจ้า
อืม
เออ
อืม
แล้วก็สิให้ย่นหลานะแม่แต่ของพ่อได้ได้เนาะ
เอา
เออให้ร้อยบ่โทษ
อืม เออ
อืม
ออกหยอกมันซื่อๆดอก
โอ้ว่าเพิ่นให้นี่ให้ตลอดเนาะแม่
เจ้าหัวจักโย
อ่า อืม
ที่จังแต่ว่าอันนั้น ที่แต่ว่ากับน้องชายเพิ่นล่ะ
เนี่ย
ระวังไว้ดีเด้อมึงเจ้ามึงตายแท้ละบาดนี้
เอ อ
ว่า
ของแท้พี่น้องเอาระวังไว้พี่น้อง เออ
เออ
เอา
เออ คักๆ เด้อ
เออ เอาครับผม
ตอบกันเนาะ
ครับผม
เอาตามนั้นเนาะคุณแม่เนาะ กดรอกดติดตามไว้เนาะแม่เนาะ
เออ
เอาจะมาตามให้พี่น้องเนาะ
ครับผม
ขอบคุณคุณแม่เพิ่นหลายๆ ครับ
ครับผม